The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ด ร่างที่สอง สอง แปลนิยายวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบแปด อันนี้คลิปอัดแกล้นะครับผม แกล้ด้วยนะ แองเจเล่รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากสมมติฐานของเขาถูกต้อง มีแสงสีน้ำเงินในดวงตาของเขา ซีโร่สร้างงาน ตรวจสอบว่าสามารถค้นหาชื่อของสิ่งมีชีวิตข้างหน้าค่าจากฐานข้อมูลได้หรือไม่ กำลังสร้างงาน กำลังตรวจสอบพบข้อมูล กำลังจับคู่ทักษะลักษณะ เสร็จสมบูรณ์ มีความเป็นไปได้สองชื่อ แสดงให้ข้าดู แองเจเล่รู้สึกตื่นเต้น กับการที่เขาก้าวไปสู่ระดับต่อไป ปัจจุบันเขาสนใจร่างที่สองของเขามากกว่า ซีโร่ไม่ได้ตอบทันทีด้วยเหตุผลบางอย่าง ชิปจึงถูกทำให้ล่าช้า คำเตือน การโหลดล้มเหลว กำลังตรวจสอบ กำลังค้นหาข้อผิดพลาด พบบั๊กที่ไม่รู้จัก เริ่มอัปเดตระบบ มันเป็นข้อความเตือนที่คุ้นเคย ทุกครั้งที่ชิปพบการอัปเดตใหม่ ข้อความก็จะปรากฏขึ้นมา แองเจเล่ได้ก้าวไปสู่ระดับที่สองแล้ว และประสบความสำเร็จในการประสานพลังจิตกับธาตุ ดังนั้นชิปจึงอัปเกรดใหม่ สถานการณ์ในครั้งนี้แตกต่างออกไปเล็กน้อย โดยปกติจะใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที เพื่อให้ซีโร่อัปเดตเสร็จสมบูรณ์ ในไม่ช้าสภาพร่างกายของเขาก็ถูกแสดงอยู่หน้าสายตาของเขา แองเจเล่ ลิโอ ความแข็งแกร่ง สิบสอง ความว่องไว สิบเอ็ดจุดห้า ความอึด สิบหก พลังจิต หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด มานา ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ถึงขีดจำกัดของยีนแล้ว สุขภาพดี พลังจิตของแองเจเล่เพิ่มขึ้นจากประมาณ เก้าสิบ หน่วย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หน่วย ผ่านการใช้วงเวทแปลงพลังงาน ข้อเสียเปรียบประการเดียวของการประสานพลังจิตกับอานุภาพพลังงานไฟของเขาคือเขาไม่สามารถใช้คาถาประเภทอื่นได้นอกเหนือจากประเภทไฟ หรือเขาต้องค้นพบวิธีประสานกับอานุภาพพลังงานไฟ แต่กระนั้นพลังของคาถาไฟของเขาและขอบเขตของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เขาสามารถเปิดใช้งานตราสายเลือดได้ตลอดเวลาเนื่องจากมันไม่ได้มีผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงพลังจิตของเขา แองเจเล่เริ่มสังเกตเห็นนกที่กำลังบินไปรอบๆวงเวทตรงกลาง ในขณะที่เขารอระบบอัปเดตเสร็จสิ้น เขากำลังพยายามเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่เขารู้จัก มันดูคล้ายกับฟีนิกซ์ นี่เป็นความรู้สึกแรกของเขา ตัวเทคนิคแกนแม่น้ำมันเทนจะเกาะร่างที่สองของเขาตามรูปแบบดวงวิญญาณและบุคลิกภาพของเขา กล่าวได้ว่านกมีลักษณะคล้ายคลึงกับบรรพบุรุษของเองเจเล่ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ร่างที่สองที่สร้างจากเทคนิคเทคนิคการทำสมาธิขั้นสูง แม่ของเองเจเล่ถูกกล่าวว่าเป็นเอลฟ์ไม้ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่บรรพบุรุษของเขาจะเป็นฟีนิกซ์ สิ่งที่น่าสนใจคือชื่อหนึ่งของร่างที่สองของเทคนิคแม่น้ำมันเทน มันชื่อว่า จิตวิญญาณบรรพบุรุษ จิตวิญญาณบรรพบุรุษของเขามีร่างกายภาพเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่ามันจะสามารถเก็บไว้ในร่างกายของเขาได้ เพื่อที่จะดูแลมัน แต่มันต้องกินอาหารและกินน้ำ แองเจเล่พบหนอนบำรุงร่างกายไม่กี่ตัว และหญ้า แล้ววางมันไว้ข้างหน้าของนก นกเพียงแค่เหลือบมองมาที่อาหารชั่วครู่ก่อนที่จะหันหัวไป ราวกับว่าไม่ชอบอาหารที่เขามอบให้ แองเจเล่สังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายแมงป่องสีแดงบนหน้าผากของนกเหมือนกับที่เขามี ทันใดนั้น นกก็กางปีกของมันออกและเริ่มร้องเพลง มันหมุนวนหลายรอบ ราวกับว่ากำลังเต้นรำ มันละเลยแองเจเล่อย่างสมบูรณ์ และสนใจเพียงแค่การร้องเพลงและเต้นเท่านั้น อย่าบอกนะ ว่ามันเป็นบุคลิกที่แท้จริงของข้า ในขณะที่แองเจเล่สังเกตต่อไป เขาก็รู้สึกสับสน นกหมกมุ่นกับเสียงของตัวเองอย่างสมบูรณ์ มันมีสีหน้าที่ดูพอใจกับเสียงของมัน จากนั้นมันก็ยกปีกขึ้นและส่ายหัวเล็กน้อย นกไม่ได้สนใจแองเจเล่และอาหารที่เขาวางไว้ให้แม้แต่น้อย แองเจเล่ขนลุกทันทีที่เขาตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณบรรพบุรุษ จิตวิญญาณบรรพบุรุษของคนจะแสดงความคิดที่แท้จริงของเจ้าของผ่านพฤติกรรมของมัน มันไม่มีดวงวิญญาณหรือสติปัญญา ถ้าเจ้าของไม่ได้เรียนรู้ที่จะควบคุมจิตวิญญาณบรรพบุรุษของพวกเขา มันก็จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเองเท่านั้น แองเจเล่พูดไม่ออกในขณะที่เขามองไปที่นกที่กำลังเต้นอีกครั้งหลังจากที่ตรวจสอบข้อมูล นกสีแดงเริ่มทำความสะอาดตัวเองด้วยปากของมัน หลังจากที่มันเต้นและร้องเสร็จ แองเจเล่ขบริมฝีปาก เขาไม่อยากจะเชื่อว่าพฤติกรรมตามสัญชาตญาณของนกจะเป็นตัวบ่งบอกถึงบุคลิกที่แท้จริงของเขา นกดูคล้ายกับคนหลงตัวเองที่สนใจเรื่องของตัวเองเท่านั้น ดีให้ข้าพยายามจัดการกับนก ฉากนี้มันทนดูไม่ได้ แองเจเล่ส่งพลังจิตของเขาเข้าไปในนก แองเจเล่รู้สึกเหมือนว่าเขามีสองร่างที่สามารถควบคุมได้พร้อมกัน อย่างไรก็ตามพลังจิตที่เขาส่งเข้าไปในร่างของนกเหมือนจะไม่เพียงพอ นกเริ่มร้องเพลงอีกครั้ง ตุบ อะไรวะเนี่ย แองเจเล่ถอยหลังไปสองก้าวและกระแทกกับผนัง ฝุ่นสีขาวได้ตกลงไปที่พื้น แองเจเล่รู้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่เขาก็รู้ตัวสายเกินไป มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีลืม <laughs> และน่าลื่นรมนะ เขาล้มเหลวที่จะควบคุมจิตวิญญาณบรรพบุรุษอย่างสมบูรณ์แบบ ในไม่ช้าการอัปเดตระบบของซีโร่ก็เสร็จสิ้น และชิปก็รายงานกลับทันที อัปเดตเสร็จสิ้น ระบบ ตรวจสอบเสร็จสิ้น ดำเนินการต่อ คุณต้องการเห็นผลลัพธ์หรือไม่ เสียงที่คุ้นเคยดังก้องในหูของแองเจเล่ ใช่ แองเจเล่หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยนกไว้ จิตวิญญาณบรรพบุรุษของแกนแม่น้ำมันเทน การจับคู่กับสิ่งมีชีวิตที่เป็นไปได้ หนึ่ง ฟีนิกซ์ห้าสี นกสีแดงที่มีหัวเหมือนห่าน ความสามารถพิเศษ เกิดใหม่ด้วยไฟ นกชอบร้องเพลงและเต้นรำ มันไม่ชอบที่จะถูกควบคุม แองเจเล่ส่ายหัวและมองไปที่นกสีแดงด้วยความหงุดหงิด ดี อย่างน้อยมันอาจจะเป็นฟีนิกซ์ เขามองไปที่ข้อมูล การจับคู่กับสิ่งมีชีวิตที่เป็นไปได้ สอง ซัน น้องสาวของฟีนิกซ์ห้าสี นกสีทองที่อาศัยอยู่ในบางพื้นที่เท่านั้น และให้อาหารประเภทพิเศษ มันจะต้องเลี้ยงด้วยอาหารคุณภาพสูงและน้ำพุ เดี๋ยว ตอนนี้ข้าสับสน แองเจเล่พูดไม่ออก ตอนแรกเขาคิดว่าได้รับดวงวิญญาณ แต่ดูเหมือนว่านกของเขาแสดงออกตามสัญชาตญาณของตัวเอง นี่เป็นบุคลิกที่แท้จริงของข้าหรือ แองเจเล่ไม่อาจเชื่อได้ว่าเขาหลงตัวเองที่ร้องเพลงและเต้นรำ พวกมันทั้งคู่เกี่ยวข้องกับฟีนิกซ์ ข้าจะตั้งชื่อให้มันว่าฟีนิกซ์ แองเจเล่ตัดสินใจทันที แม้ว่าเสียงของนกจะไม่ได้เป็นมิตรกับหู แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะปรับเปลี่ยนลักษณะของจิตวิญญาณบรรพบุรุษของเขา ช่างมันเถอะ ตอนนี้ข้าต้องเก็บมันไว้ในร่างของข้า แองเจเล่คว้าไปที่นกสีแดงและผลักมันเข้าไปในหน้าอกของเขา นกเปลี่ยนเป็นลูกไฟแล้วจมลงไปในร่างกายของเขา มันเป็นลักษณะพิเศษของเทคนิคการทำสมาธิแม่น้ำมันเทน จิตวิญญาณบรรพบุรุษจะสามารถอาศัยอยู่ในร่างกายของเจ้าของของมัน และจะถูกเรียกใช้ได้ทันที แองเจเล่ได้ตัดสินใจที่จะไม่เรียกมันออกมาต่อหน้าคนอื่นชั่วคราว เขาต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความสามารถพิเศษ และเรียนรู้วิธีควบคุมมันอย่างสมบูรณ์ก่อน มิฉะนั้นผู้คนจะเห็นนกและหัวเราะเยาะเขา เขาไม่ยอมรับพฤติกรรมตามสัญชาตญาณของนกเป็นตัวบ่งบอกบุคลิกที่แท้จริงของเขา แองเจเล่สงบลงและเริ่มทำความสะอาดห้อง เขาเดินไปที่หน้าต่างที่หักและมองไปที่ข้างนอก หลังจากที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้น ดวงอาทิตย์ยามเช้าได้สะท้อนลงบนแม่น้ำ มีแฟรี่หลายตัวที่ดูเหมือนแมลงปอกำลังบินเหนือน้ำ แฟรี่มีปีกและร่างกายโปร่งใส มันมักจะอาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำรอบๆดินแดนฝันร้าย แองเจเล่ไม่เคยจับพวกมันเลย ร่างกายของแฟรี่ไม่ได้เกิดจากอานุภาพพลังงาน หรือวัตถุทางกายภาพ และพวกมันสามารถเห็นได้ในเฉพาะตอนเช้า เท่านั้น นอกจากนี้ รูปลักษณ์ของพวกมันจะเปลี่ยนไปทุกวัน ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่แองเจเล่จะรู้ว่า ตัวที่เขาเห็นเมื่อวานเป็นตัวเดียวกับที่เขากำลังมองหรือไม่ มันต้องเป็นการปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เหมือนฟ้าร้องและฟ้าแลบ แองเจเล่คิด เขาค่อยๆยกมือขึ้นและสร้างลูกลาวา ระหว่างมือของเขา ลูกลาวาสีแดงเข้ม และรอยแตกปกคลุมไปด้วยลาวาสีทองกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายใน นี่เป็นความสามารถพิเศษที่ลินแสดงให้เขาเห็นบนภูเขา หลังจากเชี่ยวชาญขั้นที่สาม ตอนนี้เขาสามารถปลดปล่อยลูกลาวาขนาดเท่าหัวที่สร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้าง บอลลาวาระยะที่มีประสิทธิภาพภายในรัศมี สิบ เมตร ความเสียหายทั่วไป หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หน่วย ซีโร่สแกนลูกลาวาและรายงานกลับ พ่อมดที่ฝึกเทคนิค แกนแม่น้ำมันเทนจะมุ่งมั่นกับการฝึกจิตวิญญาณบรรพบุรุษของพวกเขา หลังจากเชี่ยวชาญขั้นที่สามอย่างสมบูรณ์แบบ จิตวิญญาณบรรพบุรุษของพ่อมดแต่ละคนมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน พวกเขาต้องการเวลามากพอที่จะคิดทุกสิ่งทุกอย่างออก ไม่มีเหตุผลที่แองเจเล่จะต้องเรียนรู้คาถาใหม่ หลังจากเชี่ยวชาญขั้นที่สามอย่างสมบูรณ์ ถ้าเขาสามารถเสริมความแข็งแกร่งจิตวิญญาณบรรพบุรุษของเขาได้ จะได้รับความสามารถที่เกี่ยวกับไฟที่ไม่จำเป็นต้องมีการไล่ใดๆ ในขั้นต่อๆไปของเทคนิคแกนแม่น้ำมันเทน แองเจเล่จะได้รับความสามารถพิเศษมากขึ้น โดยเชี่ยวชาญขั้นตอนนั้น และฝึกจิตวิญญาณบรรพบุรุษของเขา สำหรับพ่อมดที่ฝึกเทคนิคนี้เป้าหมายสูงสุดของพวกเขา คือการละทิ้งร่างกายกายภาพของพวกเขา และใส่ดวงวิญญาณของพวกเขา ลงไปในจิตวิญญาณบรรพบุรุษ เพื่อให้พวกเขาสามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตตามตำนาน สิ่งมีชีวิตที่มีอายุขัยไม่สิ้นสุด นี่คือเหตุผลที่เทคนิคแกนแม่น้ำมันเทน ได้รับพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคทำสมาธิขั้นสูงที่แข็งแกร่งที่สุด แองเจเล่คิดชั่วครู่และหันไป จากนั้นเขาก็เช็ดฝุ่นออกจากชุดคลุมของเขาแล้วนั่งสมาธิ ในไม่ช้าเขาก็ตัดสินใจที่จะตรวจสอบความสามารถพิเศษที่นกมี ภายใต้สถานการณ์ปกปกติจิตวิญญาณบรรพบุรุษจะเกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษหนึ่งหรือสองอย่าง ฟีนิกซ์เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนาน แองเจเล่เชื่อว่านกตัวนี้จะไม่ทำให้เขาผิดหวัง จบไปนะครับตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมอัดแก้นะครับ ผมไม่รู้ผมเบลอหรืออะไรลงไปนะครับ <laughs> ก็แก้ให้แล้วครับ ใครอยากย้อนมาดูก็สามารถย้อนมาดูได้นะครับ แต่ไม่ดูก็ก็ไม่ดูครับไม่เป็นไร แล้วก็คลิปนี้ผมอัดตอนที่รีบพิพายนะครับ ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ ก็ร้อนด้วย โอเคไปแล้ว